สวัสดีครับ FC นะครับสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับเนาะ
อ๋อจักรจิมมี่
โอ้โหอ่า
เข้ามานี่ถ่ายนะครับ
เป็นยังมาเยี่ยมธรรมดาจ้ะ
ซิมกาแฟส่งซิมหรือเปล่าจะซิมหรือยังถ้ากันซิมเปิดซิมหมวกกาแฟ
อะไรนะคะ
เปิดซิมหมวกกาแฟนะ
อ๋อชิมแล้วค่ะ
อ๋อ
ลดทุนอยู่
นี่นะคือบรรยากาศนะครับวันนี้นะฮะโอ้โห
ถ่ายได้นะโฟโต้
แม่แม่กับ
อ่า
ถ่ายถ่ายได้ไหม
ฮะ
มาจาก
ลองอ่า น่าจะฟังได้
Where you come from
ไม่ได้สนใจแฟนลุงพลงงไม่ได้สนใจแฟน
โอ้โห
แต่น่าจะพูดไทยได้
Excuse me where you come from
งานนี้ไปกอดทุกคนเลยครับอ่ะเอา
อะไรนะ
Where you come from
Slowly Holland อ๋อ Holland Holland อ๋อ
อัมสเตอร์ดัม
ครับ
นั่นเองแล้วแม่เด็ก
I speak little
ได้มาเห็นแล้วอยากมาตั้งแต่พวกเจ้าย่ายละมันมาก็ได้
อัมสเตอร์ดัม
พวกสตาร์พวกสตาร์เมียง
อ๋อ
แม่
เนเธอร์แลนด์
เรียนเชิญแม่
ต้องไปแปลแล้วล่ะแม่
อ่ะ เมื่อกี้บอกฮอลแลนด์ อยู่เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์เป็น
ไม่ลงไม่ไม่
ตั้งใหม่เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ประเทศเดียวกัน แต่เมืองหลวงกรุงอัมสเตอร์ดัม
อัสตัมโอ้ยมาแล้วแจกเลย
แต่พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นที่อยู่เดนฮาร์กเจ้าเอิ้นกรุงเฮก
กรุงเฮกเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนยังไงแบบไหนครับ
ตั้งมาหานี่แหละมาเที่ยวมานี่แหละพาเด่นทำพระอินทร์
เอาไหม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 เรียกเรียกชื่อ YouTube ให้ครบเลยเอาจะแจกรางวัลเลยเอาแจกรางวัลเลย
นี่นะครับก็บรรยากาศสำหรับวันนี้นะครับเนาะ
เอ็มเด้ออันเอ็มเด้อเอ็ม
เอาเอาเออไหนเบิร์ด
อันนี้ช่องจ่าเอ็ม M U 9
เอ็มอยู่ไหน
ช่องไทยอ่ะ
อัน อันพี่อะไรก็ที่เฮ็ดดีๆพี่ชื่ออะไรก็วะ
เดี๋ยวคิดก่อน
พี่แอน
อ่ะแอนแฟมิลี่
ลูกเบิร์ดเนี่ยจิมลุงจิมมี่
นะครับ คนไหนจิมมี่
อันนี้โจ้กกอกโจ้กกอก
บ่แม่นเจ้าโกกอกก็จำได้เหรอ
โอ้ยแฟนเพิ่นเกาหัวแล้ว เริ่มงงแล้วแปลว่าอะไร
เดสบัตเดสบัต for the กูปาริกิต
ไปบอกภาษาอังกฤษกัน
ดากอน
Switzerland for red one ผู้เกิดไป the under
เอาแปลแปลแปลลุง
ไอ้
แปลแปลเลยเหรอ
นี่คือยูทูบเบอร์อัน for the
ลุงพล
FC ฟันลุงพล
เออ
นี่จะบ้า
โอ้โหแม่คือเก่งแท้
อัน FC for ยูทูบเบอร์นี่ for movie เขามา in in yellow way
Oh, okay. Ze maken voor, voor YouTube. Ze maken
อยาก for YouTube
Do you make a, a,
พูดมาเมื่อกี้ฟังออกคำเดียว YouTube
do you make a film for YouTube?
YouTuber YouTuber
Why? Why?
วาย
ทำไม เนี่ยมีคำเดียวที่รู้อีกแล้ว why ทำไม
วายทำไม
For salary
แอดเสือให้แปลแอดเสือ
อ๋อคนว่าเริ่มบอกแล้ว
Oh, okay, okay.
โอเค
อีเป็น
เอ้าพี่ speak อังกฤษได้ไม่ใช่เหรอพี่อะ
หน้าเน่งนะได้
คนพูดภาษาอังกฤษได้ไปแล้ว
หน้าเน่งพูดอังกฤษเอ็มไม่ได้
เอาไปไปคุณเองไป
โอ้ นี่ speak English
ไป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 มา
ไม่ต้องเขินครับ โชว์เลยครับ อ่านานๆจะได้มีโอกาสโชว์หน่อย
เอานี่
อ่าฮะ
เอาเอาเอาไม้ไม้ลุงไม้ไม้เอาเอาลุงเอาไม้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 
nickname
Is it
ไอ้คุณเองเอาไม้หน่อยไม้หน่อย
Ning, Ning,
เน่งคุณเน่ง คุณเน่ง คุณเน่ง
Ning is a king.
เปล N E A N G
เขินนะครับ
พอแล้วแนะนำตัวแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกแนะนำพื้นที่เรานี่ อ้าว
Are you interested in the most famous soccer club in Am- in the Netherlands?
อย่าอื้อสิ
ตอบหน่อยเพราะเราไม่จะได้รู้เรื่องด้วย
What is the football club?
อ๋อฟุตบอลครับ
Yeah. Soccer. Yeah.
ลุงพลคุยฟุตบอลนะปะ
Oh.
ฟุตบอล
Okay. Do you know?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 
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Do you know? Uh, you are from uh, Manchester United?
Yes
Okay.
โอ้
You know,
แฟนคลับแฟนคลับ
you know the, the most famous club in the Netherlands? Who of you know that name?
ฮอลแลนด์ เนี่ยมืดตึ๊บเลยครับ ต้องแปลแล้วครับ ต้องแปลผมละ
Who, who of you
พี่เด่งแปลให้หน่อย
know that name? The club in the Netherlands.
สุหันครับ
อันฟุตบอล
ในเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์น่ะอันชื่ออะไร
ชื่อที่ดังๆนะ
When you don't know, I tell you.
อาเจนโรเบน
Ajax.
อาเจนโรเบน
อาอาเยนโรเบนเหรอ
อาเจนโรเบน
บอกอายักนี่เป็นเป็นจังไรล่ะฉันก็ให้มาเกี่ยว
Ajax is
อายักนี่เป็น
Amsterdam.
ฟุตฟุตบอล
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัม
อ๋ออยู่อยู่สโมสรอัมสเตอร์ดัม
ฟานิตลอย
สดัม
ฟานิตลอย
The For Rotterdam, that is the other big town in
อ๋อ
uh, the Netherlands.
ฟังพอรู้เรื่อง
Feyenoord.
เป็นเมืองที่ใหญ่
เป็นยังไง
Okay, you know.
โอเค
You know you speak English
ไม่รู้เรื่องเนเธอร์แลนด์เขาพูดถึงเรื่องเนเธอร์แลนด์
อ้าวนี่เนเธอร์แลนด์ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเหรอครับ
Shall, shall we start
ดัดเดินลุงพล
พูดดัดดัดดัด
อ๋อ เป็นดัตช์
Shall we start
เยอรมันอีกอันเตาหนึ่งภาษาหนึ่ง
อย่าบอกนะจักหน่อยละร้อยบอกภาษาลาวเด้อ
So you
เอาพี่เน่งถามหน่อยคุณ speak ไทยได้ปะ
Can can you speak Thai? Do you speak Thai?
Speak Thai No
No, yeah, ขอบคุณครับ
No. Yeah ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาวันนี้พยายามสีโดนคนมาจะไปมา
นี่นะครับ FC ก็บรรยากาศวันนี้นะครับเนาะ
อยากมาหลาย
อะโอ้ก็นี่เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เปลี่ยนเลยมาเลย
เอาปลาแล้วมาใส่เทศกาลปลาบึกเนี่ยมันบ่อยู่
อ๋อ
มันบ่กินปลาอื่นกินเบิดเลย
มัน
ต้องให้นักนำ
แต่งงานไปแล้ว
ต้องกินปลาที่เหลืออยู่กัน
15ปี
ตื้นมันตื้นอะไรมันตื้นอยู่น้ำลึก
ผมนึกว่าอ่าแต่งงานมาแล้ว 15 คนผมแปล
15 ปี
15 ปีแล้ว
มากันอยู่ฟุตบอลรักหลายคนอยู่
วันนี้เราไป
อ้าว
สาวต่างประเทศอยู่เนี่ย
ขออภัยครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับที่
เสือเขาบอกว่าเสือน่ะพูดเก่ง
ตรงหน้าลานพญานาคนะครับ
พี่เสือมาจะ
นี่นะ
พี่เสือมา speak English หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่บุรีรัมย์เด้อ
การแล้วนะห้ามเข้าไปแหลกคำแมวนะ
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ.